สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Big Modify นะครับ วันนี้ผมจะมา ตั้งวาล์วเครื่องดีเซลเล็กนะครับ ห้าแรงม้านะครับ ไม่ต้องใช้ฟิวเลอร์เกจนะครับ เราจะใช้ ความรู้สึกเอานะครับ เดี๋ยวจะพามาตั้งนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะมา ถอดหัวฉีดออกนะครับ เพื่อจะได้หมุนเครื่องได้ง่ายนะครับ มันจะถ้าเราไม่ถอดออกอะกำลังอัดเครื่องมันจะสูงนะครับ ถ้าใครจะถอดก็ได้นะครับ ไม่ถอดก็ได้นะครับ เดี๋ยวพามา ถอดฝาวาล์วก่อนนะครับ ใช้เบอร์สิบสามนะครับ เดี๋ยวมาหมุนเครื่องกันก่อนนะครับ หมุน ให้เราหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเลขศูนย์ที่ผม นี่ครับที่ผมเขียนไว้นะครับ ตรงกับ ตรงนี้นะครับ แต่ข้างในนี่มองมันมองไม่เห็นนะครับ ก็เลยมาเขียนไว้ข้างนอกนะครับ ให้เราก็ลองหมุนเพลาข้อเหวี่ยงครับ ไปซ้ายไปขวานะครับ ไอ้วาล์วสองตัวนี้มันจะไม่กดวาล์วไอดีเสียเลยนะครับ นี่นะครับ วาล์วทั้งสองต้องเป็นอิสระนะครับ แล้วเราก็มาโยกวาล์วดูนะครับ มันก็จะมีเสียงหน่อยๆนะครับ ถ้าเรา หมุนเพลาข้อเหวี่ยงผิดนะครับ สมมติว่าวาล์วไอไอเสียมันกดอย่างนี้นะครับ นี่ครับเราลองหมุนซ้ายหมุนขวาดูนะครับ มันจะเขยื้อนอย่างนี้แสดงว่า ลูกสูบยังไม่ไม่ขึ้นสุดนะครับ ตั้งตั้งยังไม่ได้นะครับ แล้วก็จะหมุนไปนะครับ สังเกตที่วาล์ว ไอ ดี เริ่มเริ่มกดแล้วนะครับ พอวาล์ว ไอ ดี ปิดนะครับ แล้วเราก็จะหมุนไปอีกประมาณ สักอีกสักหน่อยนะครับ จนกว่าเลขศูนย์จะตรงนะครับ ตรงนั้นนะครับ แล้วเราก็ลองโยกซ้ายโยกขวาดูนะครับ มันก็นี่นะครับ ลูกสูบขึ้นสุดจะเป็นอิสระอย่างนี้นะครับ ก็มาดูที่นี่นะครับ ร่องริมตรงนี้นะครับ ที่ผมใช้น็อตยึดนะครับ ก็จะประมาณกับฝาสูบนี่นะครับ ขนานกับฝาสูบครับ เราจะมาตั้งไอวาล์ว ไอ ดี ก่อนนะครับ ให้เราใช้เบอร์สิบสาม หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ คลายออกมาสักหน่อยนึงครับ แล้วเราก็ใช้ประแจ ปากแบนนะครับ ขันตามเข็มนะครับ ขันเข้านะครับ พอแบบ ให้วาล์วมันขยับได้นะครับ ไม่ถึงกับชิดเกินไปนะครับ แล้วก็ขันพอประมาณนะครับ ลองโยกดูครับ ก็มีเสียงหน่อยครับ ต่อไปก็จะเป็นวาล์วไอเสียนะครับ ขันตามทวนเข็มนะครับ ขันออกนะครับ แล้วเราก็ขัน ปากแบนตรงนี้นะครับ ตามเข็มนาฬิกา จะเอาจะตั้งมากตั้งชิดก็นี่นะครับ เลือกเอานะครับ วาล์วไอเสียเนี่ยครับ มันก็จะตั้งห่างๆหน่อยนะครับ เพราะเวลาเครื่องทำงานไปอุณหภูมิเครื่องมันร้อนนะครับ วาล์วไอเสียมันก็จะโดนความร้อนนะครับ จะขยายตัว ถ้าเราตั้งชิดเกินไป วาล์วไอเสียมันจะ ยันนะครับ ทำให้กำลังเครื่องตก ก็ลองเขย่าดูนะครับ ให้มีเสียงหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะหมุนเพลาข้อเหวี่ยงมาเช็คดูนะครับ อีกสักรอบนึงครับ ที่ผมขยับนี่ครับ นี่เขาเรียกว่าจุด overlap นะครับ จุด overlap ก็คือว่าวาล์วไอไอเสียจะปิด ไอดีจะเปิดนะครับนี่เรียกจุด overlap จุดนี้ไม่ไม่ไม่ใช่สำหรับตั้งวาล์วนะครับ ไอดีปิดแล้วเราก็จะหมุนไปอีกสักหน่อยนะครับ ให้เลขศูนย์ตรงที่ผมขีดไว้นะครับ แล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวาดูนะครับ วาล์วทั้งสองตัวนี้จะเป็นอิสระ มันจะไม่กดอะไรสักตัวสักสองตัวเลยนะครับ แล้วก็ล่องล่องริมนะครับ ตัวน็อตสองตัวจะขนานกับฝาสูบนะครับ แล้วก็ลองขยับดูครับ ก็พอดีที่เราตั้งนะครับ ต่อมาก็ปิดฝาครอบวาล์วครับ ฝาครอบวาล์วตัวนี้นะครับเบอร์สิบสามนี่ไม่ต้องขันแน่นมากนะครับ ขันเกินไปนะครับไอ้ฝาครอบวาล์วนี่แตกได้นะครับ เพราะว่า มันเปราะบางมากครับตัวนี้ครับ ขันพอไม่ให้มันหลุดนะครับก็พอแล้วครับ ก็การตั้งวาล์วก็ไม่ได้ยากนะครับ ถ้าเราฝึกตั้งเองก็จะประหยัด ตังไปด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ขอบคุณมากครับที่มารับชมนะครับสวัสดีครับ